สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันนะท่านผู้ชม วันนี้นะครับมีดอกไม้สวยๆแล้วก็วิวสวยๆท่านผู้ชม อยู่อำเภอน้ำหนาวนะครับ สมุนไพรที่ว่านี้ก็คือนะครับ จะเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการแก้หอบหืดไอ โรคเกี่ยวกับระบบหายใจของเรานะครับ หลอดลมอักเสบ และเป็นสมุนไพรในการแก้อาการปวดศีรษะ เป็นสมุนไพรยาแก้กระษัย เจริญอาหาร ชื่อว่า Firework Pink ท่านผู้ชม Pink ก็คือนะครับดอกสีชมพูนะท่านผู้ชม ติดตามไปชมเลยครับ ท่านผู้ชมเราก็จะมาดู Firework Pink นะครับ ก็คือเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมายอย่างที่โจพูดไว้แล้วนะครับ Firework Pink เนี่ยเป็นสมุนไพรที่ชื่อว่า ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ แล้วก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งท่านผู้ชมเรามาดูดอกชัดๆก่อนดีกว่าว่า Firework Pink เนี่ยนะครับ มีสีชมพูที่สวยงาม เขาจะมีช่อหนึ่งเนี่ยจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แปด ดอกอยู่ด้วยกันท่านผู้ชมเป็นกระจุกนะครับ และทีนี้ถ้าทางพูด ทางด้านสมุนไพรเรานะครับ เรามาดูในภาพมุมกว้างก่อนดีกว่าท่านผู้ชม แล้วก็เป็นอะไรที่สวยงามนะครับ เราก็มาทราบวิธีการกินการใช้กันเลยดีกว่าว่า ในการแก้โรคหอบหืด แก้ไอ โรคหลอดลมอักเสบ แล้วก็แก้กระษัยแก้อาการปวดศีรษะ เราจะเอาไปต้มกินนะท่านผู้ชมก็คือ เราจะใช้ขนาดประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัมนะครับ หรือประมาณ สิบ ดอกท่านผู้ชม ดอกอย่างนี้นะครับ ก็คือประมาณ สิบ ดอกท่านผู้ชม สิบถึงสิบห้า กรัม ก็คือแห้งแล้วนะครับ น้ำต้มเราจะใช้ หนึ่ง ลิตรนะครับ ประมาณ หนึ่ง ลิตรถึง หนึ่ง ลิตรครึ่ง ในการต้มกินเราจะกินครั้งละขณะอุ่นๆนะครับ ในการต้มน้ำเดือด ใช้เวลา สิบ ถึงสิบห้า นาทีน้ำเดือด กินขณะอุ่นๆ ครั้งละประมาณ หนึ่ง แก้วท่านผู้ชมก็คือว่าเช้ากลางวันเย็นนะครับ เกี่ยวกับโรคหอบหืด แก้ไอโรคหลอดลมอักเสบ แก้เจ็บคอนะครับ แม้แต่อาการปวดศีรษะนะครับท่านผู้ชม และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือแก้ตาเจ็บตาอักเสบได้ด้วยก็คือเป็นการกินสมุนไพรชนิดนี้นะครับไปดูมุมกว้างๆกันแล้วกันว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ เราทราบวิธีการกินการใช้กันแล้วนะท่านผู้ชมเราก็วันนี้ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเขาที่สวยงามนะครับ แล้วก็เป็น อำเภอน้ำหนาวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในช่วงโควิดนี้นะครับโควิดหนึ่งโควิดสองโควิดสามก็แล้วแล้วแต่ท่านผู้ชมไม่มีต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยว เราก็เที่ยวในหมู่บ้านของเรานี่แหละครับ ในประเทศไทยของเราเนี่ยอำเภอน้ำหนาวก็เป็นอีกนะครับสถานที่หนึ่ง Firework Pink นะครับ Firework Pink เพราะฉะนั้นแล้วสมุนไพรชนิดนี้นะครับ แก้ไอหอบหืด โรคหลอดลมอักเสบได้อย่างชะงัดนักแล เป็นสมุนไพรทำให้เจริญอาหารกระใส และที่สำคัญเกี่ยวกับดวงตาของท่านนะครับ ตาเจ็บตาอักเสบ ได้อย่างชะงัดนักแลเลยล่ะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพร Firework Pink นะครับ ชะงัดนักแลสิบอกให้ครับ